สวัสดีนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับจากช่องนกพิราบสีขาวนะครับวันนี้ผมก็มีความรู้ดีๆ มาฝากพี่ๆเพื่อนๆอีกเช่นเคย นะครับ คลิปนี้นะครับสำหรับสายเดินป่าสายแคมปิ้งต่างๆนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับสิบสามข้อห้ามนะครับเมื่อคุณเข้าป่าไปตั้งแคมป์ในป่านะครับ เมื่อเราเข้าป่านะครับก็คือ สิ่งลี้ลับข้อห้ามต่างๆนะครับถึงเราไม่เชื่อนะครับก็ไม่ควรไปลบหลู่นะครับ คือเอาไปใช้เอาไปปฏิบัติตามนะครับก็ไม่เสียหายอะไรนะครับเพื่อความปลอดภัยและความอยู่รอดของตัวเรานะครับเมื่อเราเข้าป่านะครับข้อหนึ่งนะครับห้ามชวนใครกลับบ้านนะครับโดยไม่เอ่ยชื่อนะครับเพราะอะไรเพราะการที่เหมือนเราไปไหนมาไหนนะครับกลางคืนเหมือนไปคนเดียวหรือไปหลายคนก็แล้วแต่นะครับ คือ เมื่อเรากลับบ้านนะครับเหมือนจะชวนเพื่อนกลับบ้านแบบนี้นะครับเหมือนเหมือนจะชวนเพื่อนกลับบ้านก็คือต้องเอ่ยชื่อนะครับต้องเรียกชื่อเพื่อนคนนั้น นะครับหรือไม่ก็เรียกเป็นนามเรียกอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่อย่าไม่เอ่ยชื่อนะครับ เพราะการเราเรียกชื่อเพื่อนกลับบ้านตอนกลางคืนนะครับ เมื่อเราไม่เอ่ยชื่อนะครับก็เท่ากับเราเรียกคนที่ไม่ใช่เพื่อนเราไปด้วยเขาก็จะตามเราไปที่บ้าน นะครับ คือความเชื่อเหล่านี้นะครับมันก็มีมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วนะครับข้อสองนะครับ ห้ามพูดถึงสิงสาราสัตว์หรือสัตว์มีเขี้ยวมีพิษอะไรต่างๆนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะการที่เราเข้าป่านะครับแล้วเราได้พูดถึงสิงสาราสัตว์พูดถึงสัตว์ใหญ่สัตว์เล็กอะไรต่างๆนะครับ ก็คือความเชื่อก็คือมันจะ สัตว์เหล่านั้นนะครับ คือมันจะเข้ามาตัวเรานะครับคือ มันเป็นความปลอดภัยเกี่ยวกับตัวเราอีกอย่างหนึ่งนะครับเมื่อเราเข้ามาอยู่ในป่านะครับมันเป็นกฎของป่า นะครับ คือถ้าไม่อยากเจอดีไม่อยากเจอสัตว์ร้ายที่เราได้เอ่ยถึงนะครับก็คืออย่าพูดนะครับเกี่ยวกับ สัตว์เมื่อเราเข้าป่านะครับข้อสามนะครับห้ามพูดถึงภูตผีปีศาจต่างๆในตอนค่ำ นะครับเพราะอะไรนะครับ เพราะการที่เรานั่งพูดถึงภูตผีปีศาจสิ่งที่มองไม่เห็นในตอนค่ำนั้นนะครับ ก็คือความเชื่อในตั้งแต่โบราณนะครับคือเขามีความเชื่อว่าคือภูตผีปีศาจสิ่งที่มองไม่เห็นเหล่านั้นนะครับคือจะมานั่งฟังกับเราด้วยความเชื่อมาตั้งแต่สมัยก่อนคือ ในป่าในธรรมชาติมากมายนะครับคือมันมีทุกที่นะครับของของพวกนี้ของเหล่านี้นะครับเกี่ยวกับความเชื่อสิ่งที่มองไม่เห็น นะครับคือมันมีทุกที่ทุกแห่ง นะครับ คือถึงเราไม่เชื่อนะครับคือเราเอาไปใช้ไปปฏิบัติตามนะครับมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรกับตัวเรา นะครับข้อสี่นะครับ ห้ามนอนขวางทางนะครับทางที่เป็นทางสัญจรไปมานะครับที่ในป่า นะครับสมัยก่อนนะครับก็คือมันมีความเชื่อว่านะครับเมื่อเราไปผูกเปลหรือเราไปนอนขวางนอนทับทางที่เป็นทางสัญจร นะครับคือ มันจะทำให้เราโดนเหมือนคล้ายๆกับโดนผีอำอะไรแบบนี้นะครับคือเราจะโดนผีอำผีมาหยอกผีอะไรต่างๆนะครับ ก็คือ ห้ามนอนขวางนะครับคือต้องดูให้ดีนะครับเหมือนเราไปถูกไปตั้งแคมป์ไปผูกเปลในป่านะครับคือที่เป็นทางสัญจรทางเดินอะไรต่างๆนะครับก็คือห้ามนะครับ ถ้าคุณไม่อยากโดนผีอำนะครับ ห้ามทำเด็ดขาดและข้อห้านะครับ สิ่งนี้ก็คือทุกคนจะลืมไม่ได้นะครับคือกฎของการเข้าป่าทุกครั้งนะครับคือคุณลืมไม่ได้ข้อที่ห้านะครับก็คืออย่าลืมนะครับทุกครั้งที่เรานอนนะครับคือต้องมีการขออนุญาตนะครับ คือไม่ว่าเราไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับตามในป่าในเขานะครับทุกครั้งที่เรานอนกลางคืนต้องมีการขออนุญาตก็คือก่อนเรานอนก่อนทำอะไรทุกครั้งก็แล้วแต่นะครับก็คือให้คำนึงถึงนะครับว่าทุกคนทุกแห่งในป่านะครับก็คือมันมีเจ้าป่าเจ้าเขาอยู่ นะครับคือ ถ้าไม่อยากเจอดีนะครับก็คือเอาไปปฏิบัตินะครับเมื่อคุณเข้าป่านะครับก่อนทำอะไรทุกครั้งก่อนนอนก่อนอะไรทุกครั้งนะครับคือต้องต้องมีการขออนุญาต นะครับข้อที่หกนะครับ ห้ามเล่นซ่อนหากันในตอนเวลากลางคืนนะครับก็ข้อหกนี้นะครับก็สำหรับ วัยรุ่นอะไรต่างๆนะครับที่ชอบเข้าป่าตั้งแคมป์ นะครับก็คือเหมือนคนที่ชอบเล่นซ่อนหากันในตอนเวลากลางคืนนะครับก็คือห้ามนะครับเพราะ มีความเชื่อว่านะครับ เมื่อเราเล่นซ่อนหากันในตอนเวลากลางคืนนะครับคือมันจะมีคนที่ไม่ใช่เพื่อนเรานะครับคือจะมาเล่นกับเราด้วย นะครับก็คือถ้า น้องๆคือพี่ๆต่างๆนะครับที่ชอบใช้ชีวิตอยู่ในป่านะครับก็ ถ้าไม่อยากเจอดีนะครับก็อย่าปฏิบัติอย่าทำนะครับข้อเจ็ด นะครับ ห้ามนอนหันหัวไปทางทิศตะวันตกนะครับ หลายๆคนนะครับก็เคยได้ยินมานะครับจากรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นอะไรต่างๆนะครับคือการนอนหันหัวไปทางทิศตะวันตก นะครับบางคนอาจไม่รู้นะครับว่าเพราะอะไรนะครับคนเฒ่าคนแก่ถึง สั่งนักสั่งหนานะครับคืออย่านอน หันหัวไปทางทิศตะวันตกนะครับไม่ว่าเรานอนอยู่ที่ไหนนะครับ นะครับเพราะทิศตะวันตกนั้นนะครับ ก็มันเป็นทิศของคนตายนะครับคือคนตายนะครับคือก็จะหันหัวไปทางทิศตะวันตกนะครับ และเหมือนก็เหมือนเรานอนในป่าเราไปตั้งแคมป์อะไรต่างๆนะครับถ้าเรานอนหันหัวไปทางทิศตะวันตกนะครับมันก็มีความเชื่อว่านะครับก็คือเรานอนหันหัวไปทางทิศเดียวกับคนตายนั่นเอง นะครับและข้อแปดนะครับ ห้ามขานรับนะครับเมื่อเหมือนเวลามีเสียงเรียกตอนกลางคืนนะครับไม่ว่าจะเรียกชื่อเราหรือเรียกเป็นอะไรก็ตามนะครับห้ามเด็ดขาดนะครับ ขานรับเสียงเหล่านี้นะครับก็มีความเชื่อว่านะครับ คือเหมือน มีเสียงเรียกเข้ามาตอนกลางคืนนะครับถ้าเราไปขานรับอะไรแบบนี้นะครับก็คือมันเสียงนั้นมันอาจจะไม่ใช่พี่ใช่เพื่อนเราก็ได้นะครับก็คือมันอาจจะเป็นเสียงมาจากที่อื่นหรืออะไรต่างๆนะครับเกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็น นะครับก็มันจะไม่ดีแก่ตัวเรานะครับ ก็อย่าทำนะครับ เก้านะครับห้ามเคาะจานข้าวนะครับในตอนเวลากลางคืนนะครับเพราะอะไรนะครับว่าห้ามเคาะจานข้าวในตอนเวลากลางคืนนะครับ เพราะในสมัยก่อน นะครับ ถ้าเคาะจานข้าวนะครับไม่ว่าเราเคาะอยู่ที่บ้านเคาะอยู่ที่ไหนนะครับก็คือคนเฒ่าคนแก่ก็ถือ นะครับคือเหมือนกับเราเคาะเรียกเรียก เรียกญาติหรือเรียกเรียกคนที่ตายไปแล้วนะครับคือให้มากินข้าว นะครับคือ เราเคาะสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับให้มากินข้าวนะครับน้องๆหนูๆนะครับถ้าเข้าป่าเข้าเข้าป่าไปตั้งแคมป์อะไรต่างๆนะครับก็อย่าทำนะครับข้อสิบนะครับห้ามผิวปากในตอนเวลากลางคืนนะครับเพราะอะไรนะครับเขาไม่ให้ผิวปากในตอนเวลากลางคืนคือผิวปากในเวลากลางคืนนี่ก็คือที่เห็นในส่วนมากนะครับคือเหมือนเด็กๆอะไรแบบนี้นะครับเหมือนตอนเราอยู่บ้านตอนคือไม่ว่าเราอยู่บ้านเราอยู่ในป่าอะไรต่างๆนะครับก็คือเด็กๆจะชอบนะครับผิวปากเหมือนกินข้าวอยู่เหมือนเข้าห้องน้ำเหมือนทำอะไรต่างๆนะครับคือจะชอบผิวปาก นะครับ เพราะการผิวปากนั้นนะครับก็คือมันเหมือนกับ เราเรียกนะครับเรียกสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับผีสางนางไม้นะครับคือ มันเป็นความเชื่อนะครับมันเป็นความเชื่อในสมัยก่อนนะครับยิ่งเราอยู่ในป่าเราใช้ชีวิตอยู่ในป่านะครับคือห้ามเด็ดขาดเลยนะครับการผิวปากนะครับสิบเอ็ด นะครับห้ามเล่นเฮาตัวเองนะครับ เพราะอะไรนะครับห้ามเราเล่นเฮาตัวเอง นะครับเพราะการที่เราเล่นเฮาตัวเองในตอนเวลากลางคืนนั้นนะครับก็คือเหมือนทำให้ดวงวิญญาณหรือทำให้สิ่งที่มองไม่เห็นนะครับมองเห็นเราได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือมันจะเกิดสิ่งไม่ดีกับตัวเรา นะครับสิบสองนะครับ ห้ามสวดบทสวดหาหุง นะครับเพราะบทสวดนี้ นะครับก็คือมันเป็นบทสวดที่มีพลานุภาพนะครับ ก็คือเหมือนดวงวิญญาณอะไรต่างๆนะครับสิ่งชั่วร้ายได้ยินนะครับจะทำให้เกิดความคลั่ง นะครับแล้วคือเหมือน จะทำให้เขาโกรธเรานะครับถ้าเราสวดบทสวดนี้ นะครับก็อย่าทำนะครับ และก็สุดท้ายข้อสิบสาม นะครับ ห้ามปลดทุกข์โดยไม่ได้ขออนุญาต นะครับคือทุกที่ทุกแห่งนะครับไม่ว่าจะเป็นป่าเป็นแม่น้ำลำธารอะไรต่างๆนะครับเหมือนเราไปปลดทุกข์ไปฉี่ไปถ่ายอะไรต่างๆนะครับคือทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีการขออนุญาตนะครับ ให้เราระลึกไว้เสมอนะครับว่า ในป่าในเขาทุกที่ทุกแห่งนะครับ คือมันมีเจ้าป่าเจ้าเขาอยู่นะครับ ไม่ว่าเราจะยืนฉี่นั่งฉี่หรือไปถ่ายไปอะไรต่างๆนะครับ ก็คือต้องมีการขออนุญาต นะครับ เพราะบางทีไอ้ที่เราไปยืนฉี่ที่เราไปถ่ายนั้นนะครับ อาจจะไปทับที่ของเขาก็ได้ นะครับ ก็คือต้องมีการขออนุญาตนะครับ ก็ นะครับ ก็เกร็ดความรู้ดีๆนะครับ ในการเดินป่า นะครับ คือการใช้ชีวิตอยู่ในป่านะครับ ก็คือสิ่งเหล่านี้นะครับ เราควรศึกษาไว้นะครับ คือสำหรับคนชอบเข้าป่าชอบตั้งแคมป์อะไรต่างๆนะครับ คือจะทำให้คุณอยู่รอดและปลอดภัยในป่า นะครับ ถึงคุณไม่เชื่อเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้นะครับ แต่ถ้าคุณปฏิบัติตามนะครับ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ มันก็ดีกับตัวคุณ นะครับ มันจะทำให้คุณอยู่รอดและปลอดภัย นะครับ ก็คือการเข้าป่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือการเคารพป่านะครับ การเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่าสิ่งที่มองไม่เห็น นะครับ ก็คลิปหน้านะครับ ผมจะมีความรู้อะไรดีๆ มาฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ก็ ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ